เอาล่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งข้าว ข้าวมานหรือว่าข้าว ข้าวมันหยี่งแข่ว ภาษาอีสานทางบ้านอุดรนี่เนาะ ยายเลาพาเอิ้นว่าข้าวมันหยี่งแข่ว มันก็สิเป็นลักษณะนี้ กำลังสิสอดฮวงน่ะนะ คือโผล่บ่ทันหมด เพิ่นเลยเอิ้นว่าข้าวมันหยี่งแข่ว นี่ล่ะลักษณะของเพิ่น ข้าวหยี่งแข่ว อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิพ้นฮวงแล้ว จักหน่อยก็สิสอดฮวงแล้ว พามาเบิ่งภาษาอีสานวันละคำ กับการทำนาแบบวิถีชาวบ้าน ข้าวมันหยี่งแข่ว ข้าวมันหยี่งแข่วแล้ว อันนี้คือ คือข้าวมันหยี่งแข่วแล้วทั้งหลายแหละ กำลังสิสอดแล้ว ข้าวมานใหญ่แล้ว เพิ่นหยี่งแข่วแล้ว เพิ่นเตรียมสิออกจากท้องแล้วนี่ อีสานวันละคำ ข้าวมันหยี่งแข่ว นี่ล่ะภาษายายเพิ่นพาเว้า ข้าวมันหยี่งแข่วแล้วว่าซั้น มาปลูกข้าวเองอะ จั่งค่อยสิรู้ จั่งค่อยสิเห็น ว่าการที่ข้าวมันหยี่งแข่วมันสิออกยามใด นี่เพิ่นได้ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า มื้อนี้มาสังเกตเบิ่งมันแม่นคือเพิ่นว่าแม่นอีหลี นี่เขาเอิ้นว่าข้าวหยี่งแข่วเด้อนี่เด้อ อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิสอดฮวงแล้ว มาหยังสโนไวท์ สโนไวท์มาหยัง ฮะ เบิ่งดู แม่เฮ็ดหยังนำตลอดเลยสโนไวท์น่ะ อุ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอ้ย น่ะ อ่ะแค่นี้ละค่ะ เด็กมากวนแล้วนะคะ เด็กมากวนแล้วค่ะ เบิ่งน้ำก็ล้นเด้พี่น้องพู้นน่ะ ฝนตก งามงาม สะออนหลาย สะออนป่าข้าว งามคัก มาเกี่ยวช่วยแหน่เด้อ ผู้ใดว่างก็ได้ แค่นี้เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวอีกคลิปหน้าค่อยเบิ่งกันใหม่